ในโลกฟุตบอลมีหมายเลขเสื้อมากมายที่นักฟุตบอลต้องการจะสวมใส่ แต่มีไม่กี่หมายเลขที่หนักยิ่งกว่าความสามารถของนักเตะ และหนึ่งในนั้นคือหมายเลข เจ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันไม่ใช่แค่เสื้อ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือประวัติศาสตร์ คือความหวัง และคือเงาของตำนานที่ใครก็ตามที่สวมมันต้องแบกเอาไว้บนบ่าคำถามคือทำไมเบอร์ เจ็ด ที่เคยสร้างตำนานมากมายถึงกลายเป็นคำสาปในยุคหลัง คำตอบนั้นไม่ได้เริ่มจากความล้มเหลว แต่มันเริ่มจากความยิ่งใหญ่เกินไป เบอร์ เจ็ด คือตัวเลขที่ไม่ได้ถูกออกแบบให้ธรรมดา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยตั้งใจให้เบอร์ เจ็ด ศักดิ์สิทธิ์ แต่นักฟุตบอลที่สวมใส่ในอดีตต่างเป็นคนที่ไม่ธรรมดาทั้งหมด จอร์จเบส นักเตะที่เปลี่ยนฟุตบอลให้กลายเป็นศิลปะ เขาเลี้ยงบอลเหมือนนักเต้น ใช้ชีวิตเหมือนซูเปอร์สตาร์ และทำให้โลกจำได้ว่านักฟุตบอลสามารถเป็นไอคอนได้ เบอร์ เจ็ด ในยุคของจอร์จเบสคือความเท่ คือความอิสระ คือพรสวรรค์ที่ไร้ขอบเขต ไบรอัน ล็อบสัน จากศิลปินสู่ผู้นำ ล็อบสันทำให้เบอร์ เจ็ด กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเสียสละ และหัวใจของกัปตันทีม เอริก คันโตนา ชายผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก บุคลิกหยิ่งทะนง ความมั่นใจที่ไม่สนเสียงใคร คอปกตั้งที่ทำให้ทั้งสนามหยุดมอง คันโตนาไม่ได้แค่สวมเบอร์ เจ็ด เขาครอบครองมันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เสื้อเบอร์ เจ็ด ก็ไม่ได้เป็นของใครง่ายๆอีกเลย เดวิด เบ็คแฮม กับการทำให้เสื้อเบอร์ เจ็ด กลายเป็นของหนัก เบ็คแฮมคือคนแรกที่ทำให้เบอร์ เจ็ด เชื่อมโยงกับคำว่าซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก ทรงผม แฟชั่น สื่อ โฆษณา เขาไม่ได้เป็นแค่ไอดอลของแมนยู แต่เขาเป็นไอดอลระดับโลก cristianoronaldo ชายที่ทำให้คำว่ามาตรฐานกลายเป็นฝันร้าย เมื่อเดวิด เบ็คแฮมย้ายออก เบอร์ เจ็ด ถูกส่งต่อให้เด็กหนุ่มจากโปรตุเกส cristianoronaldo ในช่วงแรกเขาถูกด่าว่าเลี้ยงเยอะ เห็นแก่ตัว เล่นเพื่อโชว์มากกว่าชนะ แต่โรนัลโดไม่หนี เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากปีกธรรมดาสู่เครื่องจักรถล่มประตู จากเด็กหนุ่มสู่ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก บัลลงดอร์ แชมป์ยุโรป แชมป์ลีก และภาพจำของนักเตะที่ทำให้แฟนบอลเชื่อว่าเบอร์ เจ็ด ต้องเป็นคนที่ดีที่สุดในทีม และนี่เองคือจุดคำสาปเริ่มก่อตัว เพราะตั้งแต่วินาทีนั้น นักเตะทุกคนที่ใส่เบอร์นี้ไม่ได้ถูกเปรียบเทียบกับคนก่อนหน้า แต่ถูกเปรียบเทียบกับหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และเมื่อเบอร์ เจ็ด กลายเป็นเงาที่ไม่มีใครหนีพ้น หลังโรนัลโดย้ายออกในปี สองพันเก้า เบอร์ เจ็ด ไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ไมเคิลโอเว่น อดีตบัลลงดอร์ชื่อชั้นระดับโลก แต่ร่างกายไม่เหมือนเดิม ความเร็วหายไป และเขาไม่สามารถมอบออร่าที่แฟนบอลต้องการ โอเว่นไม่ได้แย่ แต่คำว่าพอใช้ได้ไม่เคยเพียงพอสำหรับเสื้อเบอร์นี้ อังเคิลดิมาเรีย พรสวรรค์ระดับแชมป์ยุโรป ปีกที่เร็ว จ่ายคม เทคนิคจัดจ้าน แต่พรีเมียร์ลีกไม่เคยรอใคร แรงปะทะ ความกดดัน และชีวิตนอกสนาม ดิมาเรียไม่ได้แพ้เพราะฝีเท้า เขาแพ้เพราะความคาดหวังที่ถาโถม และเบอร์เจ็ดบนหลังก็หนักเกินกว่าที่เขาจะรับไหว เมมฟิส เดอปาย เด็กหนุ่มที่ถูกวางให้เป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ ทรงผม สไตล์ ความมั่นใจเต็มเปี่ยม แต่ในสนามทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด พรีเมียร์ลีกไม่ให้อภัยความไม่สม่ำเสมอ และแฟนบอลไม่เคยอดทนกับคำว่าศักยภาพ เดอปายไม่ได้แย่ แต่เขายังไม่พร้อมสำหรับเบอร์ เจ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อเล็กซิส ซานเชส ดีลที่ควรจะเป็นคำตอบ แต่กลับเป็นฝันร้าย ค่าเหนื่อยมหาศาล ความคาดหวังระดับซุปเปอร์สตาร์ แต่ร่างกายที่โรยรา ทุกการสัมผัสบอลถูกจับตา ทุกความผิดพลาดถูกขยาย เสื้อเบอร์ เจ็ด ไม่ได้ช่วยให้เขากลับมา แต่มันยิ่งตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แล้วคำสาปมีจริงไหม ในความเป็นจริง เสื้อไม่มีเวทมนต์ ไม่มีคำสาป แต่สิ่งที่มีอยู่คือประวัติศาสตร์ เบอร์ เจ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ต้องการแค่นักเตะเก่ง แต่มันต้องการคนที่รับแรงกดดันได้ มีบุคลิกเป็นผู้นำ กล้ารับคำวิจารณ์ และไม่กลัวถูกเปรียบเทียบกับตำนาน และไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาเพื่อแบกสิ่งเหล่านี้ แต่จริงๆ แล้วคำสาปเกิดจากความรักของแฟนบอล เสื้อเบอร์ เจ็ด ไม่เคยทำร้ายใคร แต่ความรัก ความหวัง และความทรงจำของแฟนบอลทำให้มันหนักเกินไปสำหรับหลายคน บางทีมันไม่ใช่คำสาปของเสื้อ แต่มันคือคำถามที่โหดร้ายที่สุดในฟุตบอล คุณคู่ควรกับตำนานเหล่านี้หรือไม่ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เสื้อหมายเลขเบอร์ เจ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ กลายเป็นคำสาปที่ไม่มีใครอยากสวมใส่